ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งครับ วันนี้พามาอัปเดตตุกตุก6ล้อครับ ตอนนี้เริ่มจะ ขึ้นลายแล้วครับกำลังติดลายอยู่ครับนี่ ช่างกำลังติดลายอยู่ครับกำลังแกะลายอยู่ครับ ครับข้างหน้าลายก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เลยครับนี่ ลาย จะเอาสีอะไรจ้ะสีน้ำเงินนี่คันนี้
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินทั้งคันเลย
ทั้งคันมีลาย
แต่แกบอกว่าจะเอาสีน้ำเงินครับคันนี้ ใกล้จะเสร็จแล้วครับกำลังแกะลายอยู่ครับนี่ <coughs> ประมาณอีก 2-3 วันก็น่าจะเสร็จแล้วนะจ๊ะ ครับฝนไม่ตกนะครับช่วงนี้
โอ้ฝนอย่างเดียว
ข้างหลังก็เก็บแล้วครับนี่ ลายครับนี่ ยังไม่ได้แกะนะครับ หลังไล่แกะลายอยู่ครับ จะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ลายก็ติดไว้ เป็นสีขาวพ่นทับอยู่ครับ รอลงสีจริงครับถึงจะได้แกะลายออกครับ ครับก็จะติดลายครับ ดูครับนี่ตรงไม่ตรงครับดูโอ้ พอแต่ว่ามันตรงเสมอแล้วอย่างเงี้ย
นัดเล็ก
โอ้มันเป็นเทคนิคสุดยอดเลยครับนี่ ช่างมากประสบการณ์ครับ เชื่อมเองขึ้นเองครับติดลายเองพ่นสีเองพร้อมครับเรียบร้อยจบ ครบวงจร คนเดียวเลยครับนี่ โอ้ดูครับ ม้วนที่ตัดเมื่อกี้นะครับนี่ เนี่ย จะประมาณนี้เลยครับนี่ ใครที่อยากเป็นช่างครับดูไว้ครับ ประสบการณ์แล้วก็ต้องมีจินตนาการด้วยครับ โอ้ ถ้าอยู่นู่นตาทำมากี่ปีแล้วตุก
เอามาทำก็ทำ มากกว่า10 ปีเลย
โอ้ประสบการณ์มากกว่า10 ปีครับ ไม่ธรรมดาครับนี่ ต้องมองครับให้มันดูเสมอครับ ไม่ต้องห่วงครับประสบการณ์แกเยอะครับ เนียนๆเลยครับนี่ คาดว่าจะลงสีจริงน่าจะสวยมากเลยครับ ต้องมีการวัดด้วยครับ มันอยู่กึ่งกลางไหม ทำเหมือนกันกับข้างบนนี่จ้ะ
อืมไม่ทำเหมือนกันข้างบน
เหมือนกันกับตัวนี้นะครับ
เออ
ทำเหมือนกันครับตัวข้างล่างนี่ครับ
เหมือนกัน
ออกมาน่าจะสวยเลยครับคันนี้ หลังไล่แกะลายอยู่ครับข้างหน้า ฝีมือมีครับ แต่ว่าต้องมีประสบการณ์ด้วยครับ ลีลาครับ โอ้ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับนี่กว่าจะเป็นลวดลายออกมาได้ครับ เราใช้จินตนาการครับ บวกประสบการณ์ด้วยครับ ไม่งั้นก็ออกมาไม่เสมอกันครับ ร่างหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวติดนี่เสร็จก็จะลงพื้นสีขาวเหมือนตัวกระบะหลังนะครับ ติดลายก่อนครับ ลงสีขาวเสร็จแกก็จะลงสีจริงอีกครับ หลายขั้นตอนเหมือนกันครับนี่กว่าจะเสร็จแต่ละคัน ไม่ใช่ง่ายๆครับ อยากได้แบบไหนใส่เลยครับนี่ มันยากกว่าเราเพ้นอีกนี่ตานี่จะติด เราเพ้นมันจะง่ายกว่า
เพ้นมันเพ้นไม่ได้หรอ
ฮะ
เพ้นไม่ได้
อ๋อ
เพ้นต้องเป็นรูปอย่างเดียว
อ๋อเราเพ้นเป็นรูปคนรูปการ์ตูนอย่างเดียว
ใช่ ใช่ พวกนี้จะใช้อย่างเดียวกันหมด
อ๋อ เขาไม่ต้องติดแบบนี้เนาะเพ้น
ไม่ต้องติดบางคนเขายิง
ยิงไอ้กาเล็กๆนั่นเลยเนาะ
บางคนเขาก็ยิงไอ้ โปรเจคเตอร์ก่อน
อ๋อ
แล้วก็ paint ตาม พวกที่เป็นรูปอะ
ครับ
รูปสไปเดอร์แมนพวกอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละ
แต่บางคนเขาก็จะเอาจินตนาการเลย
อ๋อนั่นแหละ
แต่ส่วนมากจะ ใช้โปรเจคเตอร์ยิง
ครับ
ฉายหนังอะ
อ๋อ
รู้จักไหม
รู้จักอยู่
ฉายภาพนิ่งอะ
นั่นแหละ
แล้วก็ทำตามนั้นแหละ
อ๋อมายิงใส่รถ
ใช่
แล้วก็เพ้นตาม
ใช่
อ๋อ
ถ้าทำอย่างนั้นมันจะง่าย
อ๋อยิงใส่โปรเจค เขาเรียกอะไรโปรเจคเตอร์
ใช่จอหนังทุกวันนี้แหละ
จอหนัง
ที่เขาใช้หนังกัน
ทุกวันนี้ไม่มีเครื่องฉายแบบเก่าแล้วเนาะ
รุ่นใหม่
มีแต่แบบนี้ละ
นอกจากก็วาดสดวาดสดๆกันเลย
ครับ
วาดสดก็จะวาดพวก ทิวทัศน์แบบ10 ล้อแต่ก่อนนะ
ครับ ดูครับ แกะลายต้องให้เหมือนกันสองข้างนะครับนี่ หลังไล่แกะอยู่ครับ มีเส้นเล็กเส้นใหญ่ครับ
โอเค
โอเคแค่นี้เนาะ
เป็นแค่นี้แหละ
โอแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับเดี๋ยวมารอดูตอนพ่นสีเสร็จพ่นสีจริงเสร็จเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ นี่ก็ ติดลายก็น่าจะเสร็จแล้วครับนะ ลายเขาจะออกประมาณนี้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ลายก็จะประมาณนี้เลยครับ นี่ครับข้างหน้าข้างบนครับ ข้างบนกับข้างล่างก็จะตรงกันเลยครับนี่เส้นตรงกลางครับ ครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ